ช่วงหลังๆเนี่ยครับเราจะได้เห็น Intel พยายามโปรโมทแคมเปญอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ Intel EVO เยอะเหลือเกินนะครับ Intel EVO เนี่ยคืออะไร เวลาเราจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊ก Thin and Light หรือโน้ตบุ๊กบางเบาสายทำงานเนี่ยเราจะได้เห็นมันบ่อยพอสมควรนะครับ เดินเข้าไปในห้างก็จะเห็นโลโก้เยอะแยะเลยนะครับ Intel Core i สาม Core i ห้า Core i เจ็ด รวมไปถึง Intel EVO ที่แยกออกมาจาก i ห้า และ i เจ็ด อีกทีหนึ่งนะครับ บางที่ถามพนักงานเขาก็อาจจะไม่สามารถหาคำตอบให้คุณได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าคุณอยากทราบวันนี้ผมเล่าให้ฟัง คือไอ้คำว่า Core i สาม i ห้า i เจ็ด เนี่ยมันเป็นชื่อรุ่นของโปรเซสเซอร์ของ ซี พี ยู ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กตัวนั้นๆนะครับ ในขณะที่ Intel EVO เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อรุ่นของ ซี พี ยู นะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องโดยรวมนะครับ พูดง่ายๆว่า Intel EVO เนี่ยมันเป็น qualification เป็นมาตรฐานมาตรฐานหนึ่งที่ทาง Intel เขากำหนดขึ้นมาว่าผู้ผลิตโน้ตบุ๊กแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยถ้าต้องการจะได้สติกเกอร์ Intel EVO เนี่ยคุณจะต้องผ่านมาตรฐานต่อไปนี้ มาตรฐานข้อแรกเลยนะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยจะต้องมีสเปคภายในที่ใช้โปรเซสเซอร์ Intel Core i ในเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด บวกกับชิปกราฟิก Intel Xe นะครับ ซึ่งเป็นชิปกราฟิกตัวใหม่แล้วก็โปรเซสเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดของเขาณเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กที่มีสติ๊กเกอร์ Intel EVO เนี่ยเมื่อเทียบประสิทธิภาพกับโน้ตบุ๊กที่ผลิตมาประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้ว หรือว่าสเปคของ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยก็จะต้องทำงานได้ดีกว่าอย่างน้อย สาม เท่าในส่วนของการตัดต่อรูปภาพและวิดีโอนะครับ เพราะว่าตัว Intel EVO เนี่ยโน้ตบุ๊กของเขามันจะมีcodec ใหม่อยู่ในตัวทั้งโปรเซสเซอร์แล้วก็ชิปกราฟิกที่ช่วยในเรื่องการประมวลผลงานเหล่านี้ ข้อที่สองนะครับก็คือการตอบสนองที่จะต้องรวดเร็วนะครับ คุณลองนึกภาพคุณใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยมาถึงกดปุ่ม power แล้วก็ทำการปลดล็อกต้องทำได้ภายในประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้ที่เป็น Intel EVO ก็จะต้องทำได้เหมือนกับพวกสมาร์ทโฟนแบบนั้นเลยนะครับ คุณลองดูนะ เปิดฝาขึ้นมากด sign in เข้าได้แล้วนะครับ ภายใน หนึ่ง วินาทีเท่านั้น บางคนจะคิดว่า เฮ้ย มันก็ควรจะได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จริง ๆ แล้วมันก็ใช่นะครับโน้ตบุ๊กสเปคใหม่ๆเนี่ยมันต้องได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคุณลองย้อนไปประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยเปิดฝาขึ้นมา มันก็จะมีจอดำสักแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วถึงจะมาให้หน้า sign in อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยบางทีมี สิบ วิก็เห็นนะครับ แต่ว่า Intel EVO มาตรฐานเนี่ยเขาต้องตรวจสอบมาแล้วว่าเครื่องนั้นเนี่ยจะต้องทำได้ภายใน หนึ่ง วิไม่แตกต่างกับสมาร์ทโฟนเลย การเชื่อมต่อแบบ wireless หรือว่าไร้สายก็เช่นเดียวกันนะครับโน้ตบุ๊ก Intel EVO ทุกรุ่นจะต้องมากับมาตรฐาน Wi-Fi หก ขึ้นไปนะครับ Wi-Fi หก หรือว่า Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็เป็นมาตรฐานของพวก Network Router รุ่นล่าสุดนะครับ ทั้งในเรื่องความเร็วการตอบสนองและจำนวนลูกข่ายที่จะรองรับมากกว่า Wi-Fi ห้า และ Wi-Fi สี่ นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยใช้คู่กับเราเตอร์ที่เป็น Wi-Fi หก ด้วยกันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็จะดีมากขึ้นนะครับ ทั้งการตอบสนองและการรองรับ bandwidth โดยรวม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับเราเตอร์คุณด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ได้รองรับ Wi-Fi หก อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำงานได้ ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ แต่ว่าปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็รองรับ Wi-Fi หก ทั้งนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่รองรับเนี่ยคุณก็สามารถอัปเกรดเป็นเราเตอร์ Wi-Fi หก ได้ในราคาแบบพันกว่าบาทก็มีเหมือนกัน และก็ไม่ใช่แค่เรื่อง wireless connectivity นะครับ แต่ว่า wired connectivity หรือว่าการเชื่อมต่อแบบมีสายเนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า Notebook Intel EVO นี้เขาบังคับว่าคุณจะต้องมีพอร์ต Thunderbolt สี่ ยู เอส บี-C มาให้นะครับ ในที่นี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าพอร์ตนี้พอร์ตเดียวรับจบทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่การชาร์จไฟ การโอนถ่ายข้อมูลที่ทำ bandwidth สูงสุดได้ สี่สิบ กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ การเชื่อมต่อจอ การทำ Daisy Chain การต่อ Storage ความเร็วสูงเนี่ย ทุกอย่างต้องจบภายในพอร์ต ยู เอส บี-C พอร์ตนี้พอร์ตเดียวนะครับ หรือถ้าคุณยังไม่เข้าใจนะครับโน้ตบุ๊กตัวไหนที่มีพอร์ต Thunderbolt สี่ เนี่ย มันเป็นโน้ตบุ๊กเกรดโปรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า bandwidth ที่รองรับมันสูง คุณจะต่อ external graphic card แยกก็ได้ ต่อ storage ความเร็วสูง ต่อ เอ็น เอ เอส แรงๆ จากห้องตัดต่อก็ได้ หรือว่าจะชาร์จไฟก็สามารถใช้ที่ชาร์จที่ผ่าน power delivery แบบเดียวพวกมือถือระดับ high end ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองฟังดูแล้วมันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบเออดูครบครันใช่ไหม ส่วนตัวผมเองนะครับ เวลาผมจะซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยผมก็ต้องมองก่อนเลยนะว่ามันชาร์จผ่าน Type C หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันชาร์จผ่าน Type C เนี่ยหมายความว่าผมสามารถใช้ที่ชาร์จเดียวกับแท็บเล็ตใช้ที่ชาร์จเดียวกับมือถือ หรือว่าใช้ external graphic card ต่ออะไรต่างๆ ต่อจอผ่าน Type C ได้โดยที่ไม่ต้องมาแยกเลยว่าจะต้องพกที่ชาร์จอันนึง พก เอช ดี เอ็ม ไอ พกนู่นพกนี่ไม่ต้องอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่า Thunderbolt สี่ มันรับจบให้คุณภายในช่องเดียว พูดถึงการชาร์จที่สะดวกสบายไปแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของเขามันก็ต้องดีด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าชาร์จเร็วอย่างเดียวนะ เพราะว่าตัว Intel EVO เนี่ยเขาการันตีมาว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นๆเนี่ยจะต้องสามารถใช้งานได้ เก้า ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำในกรณีที่ resolution จอเป็น Full เอช ดี และก็ เก้า ชั่วโมงนี้จะเป็นการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับ หมายความว่าเล่นเน็ตดู YouTube เสพคอนเทนต์มัลติมีเดียหรือว่าทำงาน อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณทำงานตัดต่อ Full Load ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมพูดว่าคุณเล่นเน็ตทำงานทั่วไปเนี่ย เก้า ชั่วโมงจะต้องสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เรื่องการชาร์จเนี่ย ถ้าชาร์จ สามสิบ นาที จะต้องชาร์จได้อย่างต่ำประมาณ สี่ ชั่วโมงฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเห็นสติ๊กเกอร์ Intel EVO เนี่ย คุณมั่นใจไว้เลยว่าเครื่องนั้นเนี่ยมันชาร์จเร็ว และก็ต้องแบตอึดพอสำหรับการทำงานต่อวันแน่นอน และเรื่องประสบการณ์ใช้งานทั่วไปก็ต้องดีเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจอของ Notebook Intel EVO เนี่ยจะต้องเป็นจอ Full เอช ดี ขึ้นไปนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี อย่างน้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ จะมาเป็น สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มันต้องมีความละเอียดที่เป็น Full เอช ดี ขึ้นไปนะครับ หลายคนจะถามว่า เฮ้ย มันก็ Full เอช ดี อยู่แล้วไหมทุกรุ่น เดี๋ยวนี้มันยังจะมี เอช ดี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อีกเหรอ มีครับโน้ตบุ๊กราคาประหยัดมันยังมีบางรุ่นที่เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้มันก็ไม่ใช่ข้อสำคัญอะไรนะครับ แต่ว่าเขาการันตีมาแล้วเท่านั้นว่าคุณจะไม่เจอโน้ตบุ๊กที่หน้าจอคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ส่วนทางด้านเว็บแคมนะครับ ทาง Intel EVO นี้ก็การันตีมาว่าจะต้องเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อย่างต่ำนะครับ ในที่นี้หมายความว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้จะต้องสามารถทำ video conference ได้ที่คุณภาพภาพปานกลางถึงดีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนไมโครโฟนเนี่ยก็ต้องสามารถรับเสียงที่ดีและใช้งานจริงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คงจะเหมาะกับช่วง work from home หรือว่าคนที่ติดต่อสื่อสารทางไกลทำ video conference บ่อยๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ถัดลงมาตัวเว็บแคมในส่วนของจอเขาเองนะครับ ก็ต้องมีคุณภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับ เรื่อง brightness หรือว่าความสว่างของตัวจอเนี่ยต้องทำได้อย่างน้อยที่ สองร้อยห้าสิบ nit นะครับ นั่นแปลว่าคุณก็สามารถยกโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปใช้งานในร้านกาแฟหรือว่า outdoor ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามันดีจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องเป็น ห้าร้อย nit ขึ้นไป แต่ว่า สองร้อยห้าสิบ nit นี้ก็ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานของตลาดแล้วนะครับ โน้ตบุ๊กที่ความสว่างต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ nit เนี่ยคุณก็อาจจะใช้งาน outdoor ไม่ได้เร่งแสงสุดแล้วยังมองไม่เห็นนะครับ ซึ่ง Intel EVO เขาการันตีมาที่ สองร้อยห้าสิบ nit ก็จะไม่เจอปัญหาที่พูดไปเมื่อกี้ นอกจากประสบการณ์ใช้งานที่ดีแล้วเนี่ยสเปคเครื่องภายในก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Intel EVO นี้เขาจะคัดกรองมาแล้วนะครับว่าผู้ผลิตโน้ตบุ๊กแบรนด์นั้นๆไม่สามารถแอบยัดฮาร์ดแวร์เก่าๆ หรือว่าแบบไม่มีคุณภาพใช้งานไม่ได้จริงมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าคือ Intel EVO เนี่ยจะต้องมี Memory อย่างน้อย แปด กิกะไบต์ แบบ Dual Channel นะครับ แล้วก็ Storage เนี่ยจะต้องเป็น เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกขึ้นไปนะครับ พูดง่ายๆว่าคือคุณใช้งานไปเนี่ยคุณก็ไม่ต้องอัปเกรดแล้วนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะต้องการแบบการใช้งานที่มันมากกว่ามาตรฐานคนทั่วไปจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้ตรงนี้นะครับ ว่าคุณได้สเปคที่เอาไปแล้วเนี่ยใช้งานจริงได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องไปอัปเกรด เพราะว่าบางตัวเนี่ยถ้าไม่ใช่ Intel EVO คุณอาจจะเห็นโน้ตบุ๊กที่มีแรม สี่ กิกมานะครับ ซึ่ง สี่ กิกในยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยหรือว่า สองพันยี่สิบสอง ที่มาถึงเนี่ยมันรับไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็น แปด กิกก็ถือเป็นมาตรฐานที่ดีในระดับหนึ่งละทีนี้โน้ตบุ๊ก Intel EVO นี้มันมีอยู่กับยี่ห้ออะไรบ้างนะครับ พูดได้ง่ายมันก็มีทุกยี่ห้อที่เป็นเจ้าตลาดที่คุณเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ คุณไปห้างยังไงคุณก็เจอนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในโน้ตบุ๊กกลุ่มที่ราคาไม่ใช่ราคาประหยัดนะครับ เพราะว่าตัวเริ่มต้นก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กลางๆขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์ทำงานที่ดี คุณก็แน่นอนว่าคุณก็ต้องจ่ายสูงกว่าพวกโน้ตบุ๊กในราคาที่หมื่นกว่าบาทนะครับ แต่สำหรับผมนะ ถ้าคุณถามผมว่าอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็คงจะเป็น สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็ต้องมี compromise หรือว่ามันก็จะต้องมีสิ่งที่เราจะต้องแลกออกไป ไม่ว่าจะเป็นพวกงานประกอบที่ไม่ดี แบตไม่อึด พอร์ตการเชื่อมต่อที่อาจจะไม่ได้ชาร์จผ่าน ยู เอส บี-C จอไม่สวยไม่สว่าง feeling การใช้งานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะซื้อ Intel EVO เนี่ยคุณก็มั่นใจได้ว่าคุณไม่ต้องเจอปัญหาเหล่านั้นเท่านั้นเอง